วันนี้นุชจะมาทำแซนด์วิชแร็พสามเมนูด้วยกันค่ะ ดูให้จบแล้วทำตามได้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ นุช saladcreator ค่ะ นุชเป็นครูสอนทำอาหารสุขภาพชะลอวัย มีทั้งแบบออนไลน์แล้วก็เวิร์กช็อปค่ะ ใครสนใจเรียนสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook saladcreator นะคะ หนึ่งในอาหารที่กำลังมาแรงตอนนี้ก็คือแร็ปค่ะ แร็ปก็คือการเอาแป้งนะคะ ห่อผักแล้วก็เนื้อสัตว์แล้วก็ราดด้วยซอสต่างๆ ทำให้เป็นม้วนๆแท่งๆ กัดกินเข้าไปกินง่ายมากๆค่ะ เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่าแร็ป เคบับ เบอริโต้มีความแตกต่างกันยังไง วันนี้นุชก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ตัวเบอริโต้นะคะ เป็นอาหารของประเทศเม็กซิโก ก็คือการเอาเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้เนื้อวัวปรุงรสให้มีความจัดจ้าน แล้วก็ใส่ตัวซาลซ่าสลัด หรือว่ากัวกาโมเล่ที่ใช้อะโวคาโดนะคะ ใส่ลงไปด้วย แล้วก็ราดด้วยซอสอีกทีนึง แล้วก็ห่อกินแบบ หลวมๆเลยนะคะ กัดกัดกินแบบนั้นเลย อันนี้เรียกว่าเบอริโต้ ส่วนเคบับเป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศตุรกีค่ะ อันนั้นเขาจะใช้เนื้อไก่เป็นหลัก เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นตามตลาดนัดบ้านเราเนาะ ก็เอาไก่เนี่ยห่อด้วยแป้งอีกทีนึง แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ แล้วก็ราดซอสหลากหลาย แล้วก็ห่อให้เป็นแท่ง แล้วก็กัดกิน มันจะมีความคล้ายกันมากนะคะ ส่วนแรปเนี่ยอย่างที่พูดไปตอนต้นก็คือเป็นประเภทของอาหารที่ใช้แป้งห่อเนาะ ดังนั้นเนี่ยเบอริโต้ก็คือแรปของประเทศเม็กซิโกนะคะ ส่วนเคบับก็คือแรปของตุรกี และแซนด์วิชแรปก็คือแรปของ saladcreator ที่นุชจะมาสอนเพื่อนๆในวันนี้นะคะ วันนี้นุชจะมาสอนทำแซนด์วิชแรปทั้งหมด สาม เมนูด้วยกันค่ะ ก็คือจะมี แซนด์วิชแรปไก่ย่างนะคะ แซนด์วิชแรปแซลมอน แล้วก็แซนด์วิชแรปเห็ดย่างนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำเมนูแรกกันค่ะ อันดับแรกเนี่ยเราจะอุ่นแป้งก่อนนะคะ อันนี้เป็นแป้งตอร์ติญญาค่ะ ก็เราจะอุ่นแป้งด้วยไมโครเวฟค่ะ เมนูแรกที่จะทำก็คือแซนด์วิชแรปเห็ดย่างค่ะ เราจะใช้ตัว spread อันนี้เป็น mayo spread นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ทาจนทั่วตัวแป้งเลยค่ะ แล้วก็ใส่ผักนะคะ เราอยากให้มันเรียงสีสวยๆ ก็ต้องเรียงตั้งแต่ตอนใส่อย่างนี้ ใส่เป็นแนวยาวค่ะ กะหล่ำปีม่วง พริกหวานสามสี อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้น เราใส่ให้มันมีรสชาติ มีความเปรี้ยวอมหวานนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้แอปเปิ้ล ใส่ทั้งมะม่วงใส่ทั้งแอปเปิ้ลเลย อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่นิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ มันจะฉุนเกินไป อันนี้ถั่วดำ เราจะพยายามเรียงเพื่อให้มันห่อแล้วมันได้สีสวยๆ แตงกวาดองค่ะ แล้วก็เห็ดย่างค่ะ นี่ อันนี้เป็นเห็ดพอร์โตเบโลย่างนะคะ เราใส่ครบทุกอย่างแล้วนะคะ ซอสพริกค่ะ นี่นะคะ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็มัสตาร์ดค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นผักนะคะ อันนี้เป็นผักคอสกับผักกรีนโอ๊คค่ะ คว่ำลงไปนะคะ หนูจะใช้วิธีการคว่ำลงไป ถ้าอยากให้ได้แซนด์วิชแรปที่ใหญ่ๆก็ต้องใส่เครื่องเยอะๆนะคะ ใส่ผักเยอะๆ แล้วก็ใส่ผักคอสด้วย จากนั้นเราก็จะห่อนะคะ ห่อดึงแป้งขึ้นมา ปึ๊บ เราจะเริ่มต้นจากหัวกระดาษก่อนค่ะ ค่อยๆกดแล้วก็ม้วนไปข้างหน้านะคะ ให้มันแน่นๆเลยนะ เวลาตัดออกมาแล้วมันจะได้สวย แล้วก็กลิ้งค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็เหน็บค่ะ เหน็บกระดาษก็คือใช้วิธีแบบนี้ค่ะ เอามีถั่วดำกลิ้งออกมาเลย ใช้วิธี กดลงไปให้มันเป็นรูลงไปให้มันกระชับแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับตั้งขึ้นมาเนาะ แล้วก็กดลงไปค่ะ เหมือนเขาแบบห่อโรตีให้เรากินนะคะ อย่างนั้นเลยนะคะ อ่า อันนี้เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันแบบพเยอะพเยอะแบบนี้เราสามารถใช้เทปใสนะคะ แปะลงไปได้นะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะตัดกันแล้วค่ะ เราสามารถที่จะตัดตรงแบบนี้ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะนิยมตัดเฉียงๆเนาะ เราก็คือว่าเล็งตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็เอียงมีดค่ะ เอียงมีดแล้วก็เฉือนเลยนะคะ แล้วก็ประคองไว้ค่ะ ฟึบ ฟึบ ว้าว เป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูแรก แซนด์วิชแรปเห็ดย่างค่ะ แซนด์วิชแร็พเมนูต่อไป แซลมอนย่างค่ะ เอาแป้งวางลงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หนูจะใช้ spread อันนี้เป็น spicy mayo นะคะ มีรสชาติเผ็ดนิดนึง หวานนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็กินคู่กับแซลมอนก็เข้ากันพอดี สำหรับคนที่ทำตัว mayo spicy mayo ไม่เป็นนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปค่ะ มีขายนะคะ ใส่น้ำสเปรดแล้ว เราก็ทำคล้ายๆเดิมเลยนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนไส้ก็คือจากเห็ดเนี่ยเป็นแซลมอนย่างเนาะ หนูก็จะเริ่มต้นนะคะ จากแครอทค่ะ พยายามทำให้เป็นแนวยาวๆแบบนี้ กระหล่ำปีม่วง พริกหวานสามสี ใส่ผักเยอะๆเลย แล้วก็แอปเปิ้ล หอมหัวใหญ่ แตงกวาดอง แซลมอน แซลมอนเอาไว้ตรงกลางๆ ปึ้ง อย่างนี้เลยค่ะ แซลมอนนะคะ นุชขอเติมผักอีกนิดหน่อยนะคะ นุชอยากจะให้มันแบบใหญ่ๆ ใส่มะม่วงด้วย อ่ะ แล้วก็ใส่ผักใบค่ะ อ๋อ ก่อนใส่ผักใบลืมไปว่าจะต้องใส่ซอสด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นซอส spicy mayo ดังนั้นไม่ใส่ซอสพริกแล้วก็คือใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ใครชอบไม่ชอบก็เลือกได้นะคะ เวลาทำกินที่บ้าน จากนั้นก็ใส่ผักใบลงไป ใส่สลับหัวสลับท้ายไปมาเพื่อให้มัน balance นะคะต้องใส่ผัก green oak เนี่ยประมาณสี่ใบเนาะ แล้วก็ผักคอสอีก ผักคอสจะมีคุณสมบัติก็คือกรอบ green oak ก็จะนิ่มๆนะคะ โอเค เราจะเริ่มห่อกันแล้ว พับแป้งเข้ามาแบบนี้ เอาแป้งมาชนกันนะคะ จับไว้ก่อนแล้วก็ลูดมาตรงหัวกระดาษค่ะ ซ้ายขวาให้เท่ากันนะคะ แล้วก็จับกระดาษขึ้น แล้วก็ค่อยๆม้วนนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆกด แล้วก็ม้วนไปข้างหน้าค่ะ คอนเซปต์เราคือต้องห่อให้แน่นค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวก็ตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปค่ะ ให้มันเป็นรูลงไปเลย แล้วก็พลิกขึ้นมา จิ้มลงไป ปึ๊บ ให้มันกระชับ โอเค ต่อไปเราก็จะหั่นครึ่งนะคะ เล็งตรงกลางก่อน แล้วก็เอียงมีดค่ะ ปึ๊บ จากนั้นก็ค่อยๆเฉือน ก็ประคองไว้ แช่น โอ้โห น่ากินมาก เมนูที่สามจะเป็นแซนด์วิชแร็ปไก่ย่างค่ะ เอาแป้งวางลงไปนะคะ แล้วก็นุชเลือกใช้เป็น mayo spread เพราะว่าไก่ย่างเนี่ยมันมีรสเผ็ดอยู่นะคะ ก็เราก็ใช้ spread ที่มีรสจืดแทน อ่ะ แล้วเราก็เริ่มใส่ผักเหมือนเดิมค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้น กะหล่ำปีม่วง พริกหวานสามสี แตงกวาดองค่ะ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่นี่แก้เลี่ยนได้ดีมากนะคะ แล้วก็ไก่เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ ซอสที่จะใส่ก็คือมีอยู่สองตัวนะคะ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็มัสตาร์ด พอแล้ว ดังนั้นก็ตามด้วยผักค่ะ แล้วก็ใส่ผักคอสด้วย แล้วก็ห่อค่ะ จับแป้งขึ้นมา ดึงมาที่หัวกระดาษเหมือนเดิม อันนี้นะคะก็คือว่าจะต้องทำให้แน่นนะ นุชบอกทุกครั้งเลยนะคะ ก็คือกดแล้วก็ม้วนไปข้างหน้านะคะ เล็งก่อนนะคะ เล็งก่อนอย่าเพิ่งตัด แล้วก็เอียงมีดค่ะ ให้มันเท่ากันนะคะ สองข้าง แล้วก็เฉือนค่ะ จับไว้ หนึ่ง สอง สาม ชะดา นี่ค่ะ เดี๋ยวนุชจะเริ่มชิมจากอันแรกที่เราทำนะคะ ก็คือแซนด์วิชแร็พเห็ดย่างนะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้จำได้ไหมคะ เราใส่เป็นน้ำ mayo spread แล้วก็ซอสสามสหายเนาะ แล้วก็มีถั่วดำเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ แกะง่ายๆเลยนะคะนี่ อืม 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 ชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติที่นุชรู้สึกได้ก็คือว่ามันจะครบรสกลมกล่อมพอดี เพราะว่านุชเป็นคนที่ไม่ชอบซอสเยอะนะคะ ก็คือซอสเท่าที่นุชใส่เลยประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็เห็ดเนี่ยถ้าใครชอบใส่เยอะกว่าที่นุชใส่ได้ มันจะทำให้กลิ่นแบบหอมขึ้นมาเลย อันนี้ถือว่าลงตัวแล้วค่ะ ต่อไปเป็นแซลมอนย่างนะคะ อันนี้ก็คือจะใส่น้ำสเปรดรสชาติเผ็ด spicy mayo อันนี้นะคะ เข้ากันเพราะว่านุชใส่เป็น spicy mayo ก็คือมันจะมีความเผ็ดนิดๆ เข้ากับแซลมอนมากค่ะ อร่อยค่ะ ต่อไปนะคะ อันสุดท้ายก็คือไก่ ไก่นี่ก็คือว่าจะเป็นอกไก่รสเผ็ดอยู่แล้วนะคะ เราต้องชิมเวลาชิมเราต้องกัดให้โดนไก่นะคะ อันนี้แบบว่าเผ็ดที่สุดเท่าที่กินมาสามอันนี้ เพราะว่าตัวไก่มันจะเป็นอกไก่รสเผ็ดอะค่ะ ก็คือว่ารสชาติมันก็จะมีความเผ็ดอยู่แล้ว มันก็อร่อยเข้ากันค่ะ เท่าที่ดูมาเนี่ยเพื่อนๆชอบแซนด์วิชแร็พอันไหนมากที่สุดคะ ก็เห็ดย่างเนาะมีแซลมอนย่างแล้วก็ไก่ย่างค่ะ ใครที่เคยซื้อกินแล้วนะคะนุชก็อยากจะให้ลองทำดูค่ะ คิดว่าทำไม่ยากค่ะ เปิดคลิปไปแล้วก็ทำตามนุชค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง saladcreator ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไป แล้วก็ถ้าใครสนใจเรียนเวิร์กช็อปออนไลน์ก็ทักได้ที่เพจ saladcreator ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ